มันแน่น นี่
อืม อันนี้หลวงปู่ศิลาปลุกเสก
ถ้าจะแกะต้องแบบนี้เลยแหละใช้โฟม อันนี้อันนี้ดูยัง
อ่าดูแล้วครับ ไม่เป็นไร
โฟมมันแน่นรุ่น
เจ็ดชั้น ปีสามหนึ่ง ราคาวัดอยู่สามพันนะครับ ปีสามหนึ่งนะ นี่ร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะร้อยห้าสิบเอ็ดปี สมเด็จพุฒาจารย์โต ที่วัดเป็นรูปหล่อนะสร้างรายการละพันองค์นะ ปีหกหก สามร้อยบาท
เดี๋ยวกล้องที่จะเป็นไอ้นี่ไปนะจ๊ะแบบนี้ไปนะ
อ๋อได้ครับพี่
เอาไปใส่เองนะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนว่ามันไม่แตก
มีเลขโค้ด
กล่อง
อ่า
เดินชมได้เลยค่ะ อันนี้หนุนดวงองค์เล็กองค์ละสามร้อยนะคะถ้าสนใจนะจ๊ะ
มีรูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โต
อืมเดทองค์ละสองร้อยมีจ้ะ
นี่นะครับ ก็แต่ละองค์ก็จะมีเลขโค้ด
อันนี้ห้าองค์นะ เอาเลยเพิ่มทียัง
ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้เราก็มาที่วัดชัยโยวรวิหารนะ ก็มาทานก๋วยเตี๋ยวนะบริเวณด้านหลังวัดกันนะครับ
นี่อะไร ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย
ลูกจะเห็นไหมล่ะ
จิ้งจอก พอเจ๊จะถ่ายก่อนขึ้นได้ไหม
นี่เดี๋ยวเราพาไปดู บรรยากาศนะ ที่ วัดนะครับล่าสุดกันวันนี้ก็วันที่ สิบ สอง เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่มายังบริเวณด้านหลัง นะตรงนี้ก็เป็น วิหารนะวิหารหลวงพ่อมหาพุทธพิมพ์ นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยเรานะครับผม เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ละนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ ที่ พระอุโบสถนะ วิหารนะครับ ตรงนี้เป็นวิหาร นี่เดี๋ยวพาไปกราบ พระมหาพุทธพิมพ์ บริเวณด้านในนี้ นี่เลย องค์ใหญ่มากเลย ตรงนี้เป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี นะครับ สามารถมาปิดทองกันได้นะ นี่ด้านหลังเป็นรูป อยู่บริเวณด้านหน้า นะ พระมหาพุทธพิมพ์เลยนะครับ ที่ท่านได้สร้างไว้ เป็นอนุสรณ์ให้ เรารุ่นหลังได้กราบไหว้กันนะครับ วันนี้ก็ ทางวัดก็มีจัดงานด้วยนะ ก็จะคึกคักนิดหนึ่งนะครับ นี่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ใครที่จะมาห่มผ้าก็สามารถมาห่มผ้าได้นะ บริเวณด้านในนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เดินไปกันต่อนะบริเวณด้านใน นะครับ ก็ ปีใหม่ไทยเรานะใครก็ กลับบ้านนะครับก็เดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ กลับบ้านนะไป หาพ่อหาแม่หาครอบครัวเรานะครับผม ก็เดินทางปลอดภัยทุกท่านทุกคนนะครับผมกลับบ้านไปก็ไปทำบุญนะ นี่อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มาถวาย สังฆทานนะทำบุญกันได้นะครับนี่ บริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้เขาก็จะมีวัตถุมงคล นะใครที่ทำบุญก็ได้ รุ่นบุญหนุนดวงนะครับ ปีหกเจ็ดนะ มันก็เขียนผ้านะสำหรับออกไปห่ม นะพระมหาพุทธพิมพ์บริเวณด้านในนี้ วัดชัยโยวรวิหารอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองนะครับ เข้ามาด้านในนี้จุดบูชาวัตถุมงคลทำใหม่เลยนะครับทุกท่านนะทำใหม่เลยเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมกันอย่างบริเวณด้านในนะครับ บริเวณวัดนะ ตรงนี้ก็สามารถมา ส่ง น้ำนะ พระพุทธรูป นี่ ก็องค์กลางมีสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีด้วย แล้วก็พระสังฆจายนะครับ นี่เป็นจุดบูชาวัตถุมงคลจุดใหม่ นะ ครั้งก่อนน่าจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เขาย้ายไปใหม่ สถานที่บูชาวัตถุมงคล อันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปีนะครับมวลสาร สมเด็จเกศไชโยนะวาระอนุสรณ์ ลำลึกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปีสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ก็มวลสารแน่นๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน ทางด้านนี้นะครับนี่เลย นี่ทำใหม่อย่างสวยเลยทุกท่าน นะครับ เดี๋ยวไปชมกัน อันนี้ก็ที่วัดนะครับก็มีปีนี่ปีสองหนึ่งนะปีสองหนึ่ง เก้าชั้นนะเก้าชั้นเจ็ดพันห้า สามชั้นหกพันนะ เจ็ดชั้นเก้าพันนะเก้าชั้นหกพันห้า แล้วแต่ความสวยนะ ก็มีพิเศษปีสองหนึ่งด้วยนะครับนี่ห้าพันแล้วก็เจ็ดชั้น สี่พันเจ็ดชั้นสามพันห้า กล่องสีชมพูนะปีสองหนึ่ง แล้วก็สามชั้นข้างล่างนี้สามพันห้าปีสองหนึ่งเหมือนกัน ครับนี่รูป รูปหล่อสมเด็จพระพุฒาจารย์ปีสองหนึ่ง ราคาก็ตามป้ายเลยนะครับอันนี้เนื้อเงินนะเนื้อเงิน ปีสองหนึ่งนะครับแล้วก็ปีสามสาม ปีสองหนึ่งหกพันนะครับนี่ แล้วก็สามชั้นหกพันห้าปีสองหนึ่งแปดพัน พร้อมเลี่ยมเลย ปีหนึ่งเจ็ด ปีหนึ่งเจ็ดปีหนึ่งห้า เป็นปีหนึ่งห้า สร้างเขื่อนเหรอครับ
เท่ากันนี่
อ๋อสร้างเขื่อนอยู่ข้างบนนะ
เก้าห้าเก้าห้า
อ๋อปีเก้าห้าเหรอครับปีเก้าห้าสร้างเขื่อน สองสี่เก้าห้า
นี่ก็มาสามหนึ่งสี่หนึ่ง
อันนี้ปีสามหนึ่ง นี่สามหนึ่งเจ็ดชโยเจ็ดชั้นปีสามหนึ่ง
นิยม
อืม พันห้าสามพัน ประมาณนี้ สองห้าสี่หนึ่ง สุประโชค หนึ่งพันบาท นี่เป็นกล่องชุดปีสามสาม
สามสามหนึ่ง
อ๋อ สามสาม สามพันห้านะกล่องชุด ปีสามสาม อันนี้ปีสามหนึ่ง สามหนึ่งห้าพัน เป็นกล่องชุด นี่ก็เป็นปีสี่หนึ่งนะครับ สี่หนึ่ง แล้วก็มีปีสองหนึ่งเนื้อดินเผาเจ็ดร้อย ตัวนี้ก็ปีสามหกสามเก้านะครับ เป็นเนื้อ เป็นเนื้อโลหะนะ เนื้อเงิน เนื้อนวะ ปีสามหกก็หนึ่งพัน เนื้อเงินก็ห้าพัน นวะปีสามหกสามพัน ราคาตามนี้เลยนะครับ นี่ พิมพ์คะแนนก็หนึ่งพัน เหรียญหยดน้ำข้างบน พันห้า ปีสองหนึ่งหกพัน อันนี้สมเด็จเกศชัยโยปี สามเก้าเสาห้า เสาห้า ปีสามเก้าเจ็ดร้อย นี้หลวงปู่ศิลาเสกนะครับ ปีหกเจ็ด ปีหกเจ็ดนะ เจริญลาภ สามร้อยทุกองค์ สร้างอย่างละพัน อันนี้ก็เป็น ล็อกเก็ตนะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี นะแล้วก็พระมหาพุทธพิมพ์ เป็นล็อกเก็ตนะแล้วก็มี มีดครูนะวัดจุฬามณี สองพันบาท ตรงนี้ก็เป็นพวกผ้ายันนะ ปีหกหนึ่ง ห้าสิบบาท ผ้ายัน แขวนหน้ารถนะครับ สมเด็จร้อยปีวัดสุทัศน์สามร้อย ด้านหลังก็เป็น พระขนาดบูชานะ พระขนาดบูชา ปีสองห้าสามศูนย์ สองหนึ่งนะ หมื่นสี่หมื่นหก ด้านในเป็นปีสี่หนึ่ง ปีสามหนึ่งนะหมื่นสี่ นี่ เป็นรูปเหมือนสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ในปีสามหนึ่งหนึ่งหมื่นนะครับ พระมหาพุทธพิมพ์ด้านบนปีสามเก้าครับพี่ จะเป็นรูป หลวงปู่ขนาดห้านิ้ว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พระเมาลี ของพระมหาพุทธพิมพ์ สมเด็จโตนะครับห้านิ้วห้าพัน พระมหาพุทธพิมพ์ขนาดห้านิ้ว หกพัน เก้านิ้วหมื่นสอง เก้านิ้ว นี่เจ็ดพัน ตรงนี้ก็เป็น รุ่นใหม่นะครับนี่มีสามร้อยเป็นพิมพ์คะแนนเนื้อโลหะ นะเนื้อโลหะ ก็จะมีหลากหลายสีเลยตามประจำวันเกิดพันห้าด้านล่างนี้ เป็นพิมพ์คะแนนนะแล้วก็นี่ สมเด็จเกศไชโย ปีหกหกร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะ สามร้อยบาท นี่ร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะร้อยห้าสิบเอ็ดปีสมเด็จพุฒาจารย์โต ที่วัดเป็นรูปหล่อนะสร้างรายการละพันองค์นะ ปีหกหก สามร้อยบาท
เดี๋ยวกล้องที่จะเป็นไอ้นี่ไปนะจ๊ะแบบนี้ไปนะ
อ๋อได้ครับพี่
เอาไปใส่เองนะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนว่ามันไม่แตก
มีเลขโค้ด
กล่อง
อ่า
เดินชมได้เลยค่ะ อันนี้หนุนดวงองค์เล็กองค์ละสามร้อยนะคะถ้าสนใจนะจ๊ะ
มีรูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โต
อืมเด็ดองค์ละสองร้อยมีจ้ะ
นี่นะครับก็แต่ละองค์ก็จะมีเลขโค้ด
อันนี้ห้าองค์นะ เอาเลยเพิ่มดูได้
ด้านในปีหกหก เป็นแบบนี้เลย อันนี้ปัดทอง พระมหาพุทธพิมพ์ปัดทอง แล้วก็ สมเด็จ ปัดทอง นี่พันสองนะครับพันสองพันห้า นี่ปีหกห้านะครับ ปีหกห้านี่ ราคาก็ตามป้ายเลย ครับ แล้วก็เป็น ปีหกเจ็ดห้าร้อยห้าสิบบาท พร้อมเลี่ยมเลย ปีหกเจ็ด นี้ร้อยห้าสิบ เอ็ดปี สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แปลเป็นชุดสองพัน ร้อยห้าสิบปีหกเจ็ดกับปีหกหก อันนี้ก็ปีหกห้า ปีหกห้าสามพันสามร้อยนะครับ แล้วก็สามพันสองร้อยห้าสิบ พร้อมเลี่ยม ปีหกห้าห้าร้อยห้าสิบ ปีหกห้าปีหกหนึ่ง เป็นรุ่นอะไรพี่อันนี้
อันนี้เหรอคะปีหกหนึ่งก็จะมีสามสีของปีหกหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ครับ
จะมีสามแบบ มีเนื้อเหลืองเนื้อขาวแล้วก็ปกโพ
อ๋อ เป็นเนื้อ อืม
ใช่ มีสามแบบ
ครับ เป็นปกโพ ปีหกหนึ่ง อันนี้ อันนี้เนื้ออะไรพี่
อันนี้ปีเดียวกันค่ะแต่จะเป็นเนื้อเหลือง
ปีเดียวกันใช่ไหม เนื้อเหลือง พันสาม อันนี้เจริญพรแปดทิศ ปีหกห้า เจริญพรแปดทิศ ปีห้าเจ็ด ปีหกหนึ่งเป็นคะแนนนะฮะ แล้วก็ปีห้าเจ็ด ห้าเจ็ดก็เหมือนกันแบ่งเหมือนกัน
จากปีห้าเจ็ดห้าสาม
อ๋อ ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
อืม
ด้านล่างก็เป็นกล่อง
มีกล่องไหม
ข้างล่าง แต่ไม่ข้างล่างข้างล่างที่เป็นกล่อง
อ๋อ
ชั้นล่าง
ชั้นล่างใช่ไหมโอเค
องค์ละมันจะไม่เท่า
อันนี้เอามาเลี่ยมเหรออันนี้พร้อมเลี่ยมเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ราคาถูกกว่ากันไหม
สองร้อย
สองร้อย
องค์ละ อันนี้ราคาบวกกรอบ
อ๋อปีห้าสาม
ข้างบนราคาบวกกรอบหมดเลย
ห้าร้อยห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบ ปีห้าหนึ่ง ปีห้าศูนย์ แล้วก็ปีสี่หนึ่ง ปีสี่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้พันสาม ส่วนใหญ่เป็นเจ็ดชั้นเหรอพี่
ใช่ค่ะพิมพ์นิยมวัดชโยเหรอเจ็ด
อ๋อเจ็ดชั้นใช่ไหม อืมส่วนใหญ่เป็นเจ็ดชั้น
พระเอกตังหนู
อ๋อนี่ปีสามหนึ่งนี่ปีสามหนึ่งนะ ปีสามหนึ่ง ปีสามหนึ่งสามพันบาท
เดี๋ยวหนูเบิกให้
สามชั้น อืม นี่ปีสามหนึ่งพร้อมกรอบเลย อันนี้ปีสามหนึ่งคะแนนแปดร้อย
รีบมาชมได้นะจ๊ะ
แกะแล้วก็ปีสองหนึ่งฮะให้ปีสองหนึ่งก็มี
ร้อนเลยเนี่ย
ปีสองหนึ่ง
ออกกำลังกายดีจังเลย <laughs> แดดเปรี้ยง
ห้าร้อยก็มี นะครับหนึ่งพันนะ ปีสองหนึ่งหนึ่งพัน ห้าร้อย อันนี้เอาออกมาตลอดเลยไหมพี่หรือว่าแค่งาน
แค่ส่วนน้อย
อ๋อสั้นน้อย
เอาออกมาไม่เยอะจ้ะกันคนเลือกเยอะ
ครับ <laughs> อ๋อนี่มีรุ่นเก่าอันนี้กุปวก กุปวกปีสองห้าสี่หนึ่ง อืม หนึ่งพันบาท
มีข้างล่างราคาไม่ใส่กรอบนะถ้าเป็นรุ่น ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าสามไล่
อ๋อ
อาจจะอีกราคาหนึ่ง
ข้างล่างจะเป็นแบบไม่ใส่กรอบ รุ่น รุ่นสมปรารถนาเจ็ดชั้น ปีห้าหนึ่งนะ แล้วห้าสามก็สองร้อยบาทสุขกายสบายใจ รุ่นชัยมงคลเจ็ดชั้นนะปีห้าเจ็ดสองร้อย ด้านล่างจะแบบไม่ไม่เลี่ยมกรอบนะราคาก็ตามนี้เลย นี่ส่วนข้างบนเป็นเลี่ยมกรอบ มีหลายรุ่นเลย ร้อยห้าสิบเอ็ดปีเจ็ดชั้นนะ
มันแน่น นี่
อืม อันนี้หลวงปู่ศิลาปลุกเสก
ถ้าจะแกะต้องแบบนี้เลยแหละ ใช้โฟม อันนี้ อันนี้ดูยัง
อ่าดูแล้วครับ ไม่เป็นไร
โฟมมันแน่นรุ่นนี้
เจ็ดชั้น เป็นบรรยากาศศูนย์เช่าบูชาวัตถุมงคลวัดชัยโยวรวิหาร นะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะ บริเวณด้านหลังนู้นจะเป็นวิหาร สมเด็จโตนะ อยู่บริเวณด้านหลังนู้นเดี๋ยวพาไปชมทุกท่านนะครับ เคยไปหลายรอบแล้วนะ ก็เดี๋ยววันนี้พาชมกันอีกนะครับ อยู่ทางด้านหลังตรงนี้เลย วิหารสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ก็เป็นบรรยากาศ ที่วัดเราได้ พาชมนะ อัปเดต วัตถุมงคลของทางวัดกัน ก็จะมีรุ่นเก่าๆหลายรุ่นเลยทุกท่านสามารถมารับชมได้นะครับ นะที่วัดนะก็วันนี้ก็มีจัดงานด้วย นี่วิหารสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี วันนี้ก็เช่ามานะ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะนะครับ นี่ เนี่ยติดกับแม่น้ำเลยแม่น้ำเจ้าพระยา นะแม่น้ำ สายหลัก ของเรา ของไทยเรานะอยู่บริเวณด้านหลังนี้ นะครับ ตรงนู้นก็จะเห็นสะพานนะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านหลังก็ จะมีสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี
พี่โอ่งไหว้โบสถ์นู้นเหรอ ข้างในสองโบสถ์ไหว้เหรอ
นี่นะครับ องค์ยังใหญ่เลย ยังไงเราขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวัด ชัยโยวรวิหาร
เหรอท่านสร้างเองเลยเหรอ
สำหรับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ